ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในออฟฟิศของคุณพ่อนะคะ จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ค่ะ นี่ เค้กก้อนน้อยๆ ตั้งใจทำให้ สุดฝีมือเลย เดี๋ยวมาดูกันค่ะ จุด เทียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลัง รอเหยื่อมากำลังให้น้องล่อมาอยู่สักครู่นะคะ ทำอะไรอยู่เนี่ยนานแล้วเดี๋ยวเค้กเทียนหมด
Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday to you
อธิษฐานกัน
อธิษฐานไป
กันแล้ว อืมเย้
รู้สึกยังไง
น่าเกลียดมาก
ไม่เอาก็แกล้งอะเขาจะเรียกเหรอว่าเซอร์ไพรส์
น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดหรอกน่ารักดีชอบปะ
โอเค โอเค
เอาโอเคคืออะไรเนี่ย
ก็ชอบก็น่ารักดี
อ่ะเอาไปกิน
น้องจะกิน
อ่ะ บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบาย <laughs>